มาค่ะ ช่างซ่าจะมามาตัดตัดชายกระโปรงนะคะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าตัดไปแล้วนะคะ กระโปรงที่เป็นสไตล์นี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยเขาจะเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ชิ้นนี้ช่างซ่าตัดไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้ช่างซ่าจะมาสอนวิธีตัดชายชายเดรสแบบเป็นสไตล์นี้ง่ายๆนะคะ อันนี้ค่ะ บึ๊บ เราจะเอาขึ้นนิ้วครึ่งนะคะ ให้ทำอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือชายสุดของเขานะคะ ที่เป็นสันเป็นคมอยู่เนี่ย บึ๊บ ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้นิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ ใส่ตัดตรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเย็บจากด้านใน อันนี้คือสันขอบนะคะ ข้างในนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะคะ นะคะ ข้างใน แล้วเราก็ กลับออกมานะคะ กลับออกมาเห็นไหมคะ มันก็จะตัดไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็ เย็บด้านในทีเนี้ย เย็บด้านในนะคะ ปึ๊บ มันจะเป็นตะเข็บแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นตะเข็บมาจากทางตรงของเขาไหมคะ ตะเข็บทางตรงมาเลยนะคะ หลังจากตัดแล้วทีนี้ซ้ายขวาประกบคู่รอยเดิมที่เราแกะนะคะ จำไว้นะคะที่เราแกะแบบไหน เราแกะออกมายังไงเราเย็บคืนอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดได้รูปเสมอกันแล้วเราก็เย็บติดเลยค่ะ นี่ เห็นไหมล่ะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็กลับออกมา ตามเส้นเดิมของเขาเลยนะคะ ที่เขาเนาไว้อะค่ะ ที่เขาเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแยกชิ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตัดชายกระโปรงสไตล์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชายเดรสสไตล์นี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นะคะ เสมอกันนะคะ เห็นไหม แล้วก็ไม่มีรอยด้วยค่ะ เราจับจากด้านในนะคะ แล้วเราก็มาเย็บอันนี้คืนนะคะ ที่เราเอาออกมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมเราแหวกข้างเพื่อจะเย็บด้านในอะค่ะ นี่ แล้วเราก็เย็บคืนนะคะ ตัวนี้เย็บชายแล้วก็สะโพกเข้าค่ะ สะโพกเข้าด้วยอย่าเพิ่งปิดนะคะ เรามาดูว่าเราเอาข้างเข้าให้น้องเขาหน่อยนึงนะคะ อันนี้สะโพกหน่อยนึงนะคะ ลืมไป อันนี้เป็นเดรส เดรส อันนี้ขึ้นมาที่แขนค่ะ แขนและรักแร้ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเข้าข้างสะโพกด้วยนะคะ สะโพกด้วยนะคะ เมื่อกี้ตัดชาย ถ้าไม่เยอะอย่าตัดผ้านะคะ นี่ช่างซ่าเอาเข้าข้างละน้อยให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ช่วยแกะตรงนี้ให้ให้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะทำให้ผ้ารั้งค่ะ แยกตะเข็บให้ลูกค้าด้วยค่ะ ช่วงรอยต่อเดรสนะคะ ไม่ต้องตัดผ้านะคะ ถ้าไม่เยอะแค่แกะให้อ้า วิธีแก้เดรสรั้งนะคะ แบบว่าเราเข้ารูปแบบไม่ แบบไม่อ่าตัดผ้าไงคะ เราต้องแกะไอ้ไอ้อันนี้ออกด้วยค่ะ แกะตะเข็บให้กลางเพื่อมันจะทิ้งตัวล่างตัวบนด้วยนะคะ เทคนิควิธีทำ ช่วงรอยต่อนี่กรุณาแซกให้เขาถี่ๆหน่อยนึงนะคะ ช่วงนี้จะเป็นรอยต่อนะคะ ช่วงระหว่างอกเอวนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้อีกนะคะ เดรสตัวนี้จะเอาข้างเข้าสะโพกเข้าด้วย มาข้างนี้ด้วยค่ะ อันนี้ อันนี้รักแร้นะคะ เราจะเอาข้างเข้าให้ลูกค้า นี่ ถ้าเข้าไม่เยอะไม่ต้องตัดผ้านะคะ เนี่ย พับ บึ๊บ นี่ อันนี้ใต้รักแร้นะคะ ใต้รักแร้หน่อยนึงนะคะ อันนี้ช่างซ่า ดี ไอ วาย นี่คือช่างซ่าเห็นหุ่นโมเดลแล้วนะคะ ช่างซ่าจะทำให้ดู คุณลูกค้าจะไปงานแต่งค่ะ แล้วก็ไล่ เก็บสะโพกให้ลูกค้านิดๆค่ะ สไตล์นี้คือไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ บอกเลยว่าไม่เยอะนะคะ ข้างละครึ่งนิ้วนะคะ โมเดลเราสั่งแล้วค่ะ บึ๊บ นี่ แล้วก็แกะเนื้อผ้าตรงรอยต่อนี้นะคะ ที่เขาลังเนี่ย บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ บึ๊บ แกะออกนะคะ แกะแยกออกจากกันค่ะ มันจะทำให้ลัง ลังแล้วใส่ไม่สวย ช่วงรอยต่อนี้นะคะ รอยต่อเดรสกับเสื้อ แยกออกจากกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็แซกให้เข้าถี่ๆหน่อยค่ะ บึ๊บ นี่เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม เราก็กลับออกมา แล้วเราก็มาปิดรู รูที่เราแกะเย็บข้างในนี้นะคะ ทำอะไรว่าเรียกไว้ไหมช่วยมันโอ้ ไปช่วยเป็นโตก็เจอมา